สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเพื่อนๆก็อยู่กับช่องน้องฟิว Happy Channel กันอีกแล้วนะคะแล้ววันนี้เนี่ยน้องฟิวก็อยู่ในเกม Free Fire กันเหมือนเดิมนะคะจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่น้องฟิวรีวิวเป็นระเบิดทั้งหมดที่น้องฟิวมีนะคะวันนี้น้องฟิวก็จะมารีวิว ice wall ทั้งหมดที่น้องฟิวมีค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่ามีอะไรบ้างแล้วเพื่อนๆล่ะมี ice wall ทั้งหมดกี่ชิ้นก็เม้นบอกกันด้วยนะมาชิ้นแรกนะคะ ice wall ของน้องฟิวก็จะเป็น ice wall ชิบะล่าเริงสำหรับคนที่เติมครบเก้าสิบเก้าเพชรไม่ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรก็จะได้นะคะแต่น้องฟิว เติมไม่ทันค่ะทุกคนก็เลยต้องไป ยิงครบแต้มเท่านี้แล้วน้องฟิวก็แลกมานะคะนี่อันนี้ก็จะเป็น ice wall ที่น้องฟิวใช้อยู่ในปัจจุบันนะคะต่อไปเป็น ice wall กำแพงเหล็กแบบนี้นะคะคล้ายๆแบบตอนอยู่ในสนามรบนี้ สามารถกันการโจมตีได้ทุกอย่างหวังว่านะเอ๊ะยังไงนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดู ดูรายละเอียดเหมือนแบบตอนอยู่สนามรบ สมมติเราไปเล่นแรงหนึ่งคน feel มันจะได้มาเหมือนเราเป็นรบจริงๆนะคะดู ต่อไปเป็นกำแพง Volcanic Fury Fury ด้วยนะคะรอเรือนะไม่ใช่รอลิงดูความร้อนแรงพวกนั้นสิอันนี้คล้ายๆเป็นลาวานะอันนี้เหมือนน้องฟิวจะได้มาจากกิจกรรมไหนสักกิจกรรมนะคะเหมือนน้องฟิวน่าจะซื้อมาไม่ก็ไปเล่นกิจกรรมมาอะไรพวกนี้นะคะดู รายละเอียดเป็นแบบนี้นะคะข้างหน้าคล้ายๆหัวกะโหลกต่อไปเป็น ice wall Dino Wall นะคะเป็น ice wall สีเขียวแบบนี้ตรงกลางก็จะเป็นกระจิแล้วก็มี ผู้ชายหัวโล้นๆนะคะเป็นรูปการ์ตูนเนาะอยู่แบบนี้อันนี้คือน้องฟิวชอบมากชอบแบบชอบมากๆนะคะให้รอยยิ้มของคุณเป็นสิ่งสุดท้ายที่ศัตรูได้เห็น เสี่ยวอีกแล้ว นี่นะคะนี่น้องฟิวก็ได้มาพร้อมกับ น้องชิบะเลยไปยิงเก็บแต้มมานะคะแล้วก็ได้มาต่อไปเป็น ice wall ผนึกมังกรนะคะตาผนึกของเทพหมิงอันนี้ได้มาจากกิจกรรมดาบพิฆาตอสูรนะคะก็คือไปสุ่มมาแล้วก็ได้ เป็นแบบนี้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 นะคะอ่ะต่อไปเป็น ice wall ผู้พิทักษ์ความตายนะคะระเบิดของผู้พิทักษ์อันนี้เป็น Bubble Bee ก็คือมันจะมีกิจกรรมให้แบบสุ่มกล่องเท่านี้เท่านี้แล้วคือแบบความที่เรามีโอกาสสูงมากที่เราจะได้ของนั้นๆก็คือต้องเลื่อนไปน้องฟิวก็กดสุดเลยนะคะแล้วก็ได้มาเป็นชื่อกิจกรรมอะไรไม่รู้ว่าที่มันมีการกลับมาของน้องผู้ชายเป็นผมขาวๆทุกคนน่าจะจำได้เลยเนาะแล้วอันนี้ก็จะเป็นรางวัลใหญ่สุดก็คืออยู่ตรงกลางแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงผู้ชายฝั่งนี้ก็จะเป็นชุดผู้หญิงผู้ชายนะคะเป็นแบบนี้น้องฟิวก็ได้มานะคะแตนแตนแตนน้องฟิวชอบเรียกว่าระเบิด Bubble Bee มันจะมีอยู่ช่วงนึงที่น้องฟิวติดมากระเบิดอันนี้นะคะ ต่อไปเป็น ice wall ราดกดมีไว้แหกนะคะ อันนี้ก็ไปสุ่มมาเหมือนกันก็คือ สุ่มมาเหมือนกับน้องไดโนวอลเลยนะคะ ก็คือยิงเก็บแต้มแล้วก็แลก ส่วนใหญ่ ice wall ที่น้องฟิวมีก็ยิงเก็บแต้มแล้วก็แลกนะคะ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นสีแดงเนาะ คือคล้ายๆสายฟ้าแต่เป็นสีแดงนะจ๊ะ ต่อไปเป็น ice wall อันนี้ อันนี้เหมือนน้องฟิวจะไปสุ่มมา สุ่มมาในกล่องกล่องละ ยี่สิบห้า เพชรนะคะ แล้วก็เก็บโทเค็นแล้วก็เอาไปแลกเอา กลิ่นดินปืนนี่มันหอมจริงๆ เหมือนคนจะใช้เยอะนะนี้เมื่อก่อนคือแบบมันสวยไง น่าจะมาพร้อมกับกิจกรรมวันแม่ น่าจะเป็นช่วงช่วงนั้นนะคะ น่าจะอยู่ในเดือนสิงหาแหละ ประมาณนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบคล้ายๆ คล้ายๆที่มันเป็นแฟนของโจ๊กเกอร์ที่มันเป็นกระจุกสีชมพูกับสีฟ้าทุกคน คล้ายๆนะแบบครึ่งหนึ่งสีหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งสีหนึ่งนะคะ น้องฟิวจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน นะคะ อ่ะ ต่อไปเป็น ice wall เกาะสวรรค์ทรชนคนปล้นโลกนะคะ อันนี้เป็นเข้าร่วมกองกำลังต่อต้าน อันนี้ก็น้องฟิวก็ไปแลกแล้วก็เก็บโทเค็นนะคะ เอาโทเค็นไปแลกแล้วก็ได้ ice wall มานะจ๊ะ ก็ประมาณนี้ มันก็จะมีแบบ Free Fire ทำเรื่องกับทรชนแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกไปนะคะ ต่อไปเป็น ice wall Booyah Day ก็ได้มาพร้อมกับ ระเบิดจากคลิปที่แล้วนะคะ เป็นระเบิดชิ้นสุดท้ายเลย เป็นระเบิดอ่ะ ระเบิดอันนี้นะคะ Booyah Day เหมือนกัน ก็น่าจะได้มาพร้อมกันนะคะ น่าจะเป็นของฟรีอันนี้ น้องฟิวไม่น่าจะได้เติม น่าจะได้ฟรีนะคะ ให้รู้กันไปเลยว่าใคร จะเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย อุ๊ย ถ้าน้องฟิวใช้อันนี้นี่ ใช่แน่ๆเลย อยู่คนสุดท้ายแน่ๆเลย อ่ะ นี่นะคะ detail ข้างหน้าก็จะเป็น คล้ายๆหัวกะโหลกก็มีปีก อันนี้ได้มาพร้อมชุด ชุดนี้ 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 เดี๋ยวน้องฟิวให้ดูจะเอนี่ก็จะเป็นชุดนี้นะคะ มาพร้อมกันเลย เป็น Booyah Day เหมือนกัน ก็จะเป็นมีปีกนะคะ แล้วก็เป็นหัวกะโหลก แล้วก็มีมงกุฎมาพร้อมกันเลย ต่อไปเป็น I was Swordsman Legend นะคะ อันนี้น้องฟิวได้มาพร้อมกับตัวที่มันยิงเก็บแต้มแล้วก็เอามาแลกนะคะ ส่วนใหญ่บอกเลย ได้มาจากกิจกรรมนี้ล้วนๆนะคะ คืออันนี้น้องฟิวชอบมากเลยนะ คือสีสวย คือแบบมันเป็นสีม่วงแดงมันคือสวยมาก นี่ก็จะเป็นหัวซามูไรแล้วก็มีเป็นคาตานะอยู่ข้างหลัง แล้วก็มีสายฟ้านะคะ แล้วก็มีเป็นวิญญาณสามดวงอยู่ข้างหลัง ตรงนี้นะคะ อ่า ต่อไปเป็น ice wall ชิ้นที่ สิบสอง แล้วก็จะเป็น ice wall รูปหน้าคนแบบนี้นะคะ ที่เติมครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรแล้วก็ได้นะคะ แล้วตอนนั้นน้องฟิวเติมไปแล้วมันก็ได้มาเลย ผู้ผดุงธรรมมาคุ้มกันเธอแล้ว ต่อไปเป็น ice wall ที่น้องฟิวชอบที่สุดนะคะ เป็น ice wall อันนี้ เป็น ice wall mini นะคะ เป็น ice wall size mini ที่น้องฟิวอยากได้มานานแล้วตั้งแต่แบบเล่นในโทรศัพท์แล้วยังไม่เติมแล้วเห็น คนที่เติมเขาว่าเติมอันนี้กันค่ะทุกคนแต่เป็นสี สีขาวๆเคยเห็นไหมที่มันชอบอยู่ในตู้เนี้ยอันนี้อันนี้ นี่เป็น ice wall อันนี้น้องฟิวเห็นเขาใช้กันเยอะมากเลยคือแบบเฮ้ยอยากได้อยากได้ ice wall mini คืออยากได้มากนะคะ อันนี้คือแบบแต่ตอนนั้นน้องฟิวยังไม่เติมนะคะ ก็เลย ไม่ได้เนาะจะได้มาจากสุสานไม่ก็กิจกรรมวันฮาโลวีนนะคะ อันนี้เป็น ice wall ชิ้นแรกที่มีค่าสถานะนะคะ ค่าสถานะปืน ลดระยะกันสองลดความสูงหนึ่งแล้วก็เพิ่มการใช้ปืนสามก็คือเรา ใช้ ice wall ปกติใช่ไหมเราก็จะแบบเออเรายิงตรงๆไม่ได้ต้องยิงเอียงๆใช่ไหมแต่อันนี้ ระยะกันลดลงก็คือถ้าสมมติข้างๆมาคือยิงเราได้เลย ความสูงก็เตี้ยเตี้ยแต่ว่ามันยิงได้ง่ายขึ้นไง ตัวเราแบบตอนย่อใช่ไหมมันจะแบบประมาณนี้พอดีแล้วเสร็จปุ๊บลุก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 แล้วมันก็จะได้เลยคือแบบ อันนี้คือน้องฟิวชอบมากเมื่อก่อนคือติดมากนะคะ คือใช้ประจำใช้ทุกวันนะคะก็เป็น ice wall ที่น้องฟิวชอบที่สุดคืออันนี้เป็น แม่มดนะคะ ดูดีๆ มันจะเป็นเหมือนแบบบ้าน แล้วก็มีแม่มดนะคะแล้วก็มีพระจันทร์สีเหลืองๆมีค้างคาวต่างๆนานานะคะ คือชอบมาก ถ้าสมมติสามอันดับใช่ไหมน้องฟิวจะเอาอันนี้ อันดับสาม อันดับสองแล้วก็อันดับหนึ่งเป็น ไอซ์แรมนะคะนี่คือแบบคือดีมากน้องฟิวชอบมากคือแบบพูดได้คำเดียวว่าชอบค่ะ คือชอบมากเป็น ice wall อันนี้นะคะ ice wall จิ๋วนี่นะคะก็จะเป็น ice wall ทั้งหมดที่น้องฟิวมีมีทั้งหมด สิบสาม ชิ้นนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะมี ice wall ทั้งหมดกี่ชิ้นก็บอกน้องฟิวด้วยนะคะ นี่เลยก็จะเป็น ice wall ทั้งหมดของน้องฟิวนะคะ แล้วเพื่อนๆล่ะมี ice wall อะไรบ้างก็เม้นบอกให้น้องฟิวด้วยนะ งั้นสำหรับวันนี้น้องฟิวขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย